ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่องพรชนกเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะแฟนๆที่รักค่ะ แสงดาวเหนือสมุทรมาถึงตอนที่ 3 แล้วนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไง มาติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ แสงดาวเหนือสมุทรเรื่องโดย พรชนก แสงดาวไม่ถามเขาซ้ำอีก เรื่องที่อุเทนมีครอบครัวแล้ว แต่รู้ว่าตนเป็นฝ่ายผิดที่เข้าไปเป็นมือที่สามโดยไม่รู้ตัว จึงตั้งใจไว้ว่า จะเป็นฝ่ายตัดใจจากเขาเอง การถอยห่างออกมาทีละก้าวน่าจะเป็นการดีที่สุดสำหรับทั้งสองฝ่าย เราลองห่างกันสักพักดีไหมคะ เผื่ออะไรมันจะดีขึ้น เธอเอ่ยกับเขาโดยเสหน้าไปมองทางอื่น พูดแบบนี้แสงมีคนใหม่ใช่ไหม แสงจะทิ้งพี่อย่างนั้นเหรอ ไม่มีใครทิ้งใครหรอกค่ะ แต่มันเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดที่เราสองคนต้องเดินมากกว่า เพราะอะไรแสงถึงต้องทำแบบนี้ ท่าทางของเขาคล้ายคนอกหัก แสงดาวได้แต่คิดว่าเขาช่างเล่นละครได้สมบทบาทเหลือเกิน ไม่ต้องถามหาเหตุผลหรอกค่ะ เพราะทุกอย่างคนที่รู้ดีที่สุดคือพี่ ไม่ใช่แสง ขอตัวเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ จากนั้นร่างบางก็เดินออกมา โดยไม่สนใจคนที่ยืนอยู่แม้แต่น้อย อุเทนยืนนิ่งอยู่อย่างนั้นสักพัก ก่อนจะเดินออกไปทานมื้อเที่ยง แสงดาวยืนมองหน้าตัวเองในกระจกห้องน้ำ เธอจุกในอก จนไม่รู้จะเอ่ยคำใดออกมา เธอไม่คิดโทษคนอื่น ได้แต่โทษตัวเองที่มองคนผิดไป โชคดีที่ยังไม่เสียตัวให้เขา ไม่อย่างนั้น เธอคงจะเสียใจมาก ไม่ใช่แค่เธอเท่านั้นหรอกที่จะเสียใจ คนที่รักเธออีกล่ะ พวกเขาจะต้องเสียใจมากขนาดไหน หญิงสาวสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆ ก่อนจะยิ้มให้กำลังใจตนเอง ถึงแม้มันจะเป็นยิ้มที่ฝืนไปหน่อยก็ตามที ต่อไปเนี้ย แกต้องเป็นคนใหม่นะยายแสง รักตัวเองให้มาก อย่าไปจมอยู่กับอดีตที่ผ่านมา แต่แกต้องมองอนาคต ทำเพื่อคนที่แกรักจะดีกว่านะ หญิงสาวบอกตัวเองในใจ หลังจากจัดการธุระส่วนตัวเสร็จ ก็เดินออกมาจากห้องน้ำด้วยหัวใจที่สดชื่นกว่าเดิม เธอดื่มนมคู่กับขนมที่ซื้อมาตั้งแต่เช้ารองท้อง เพราะไม่รู้สึกหิว จากนั้นก็โทรไปหายายตามปกติ และไม่ลืมที่จะบอกว่า เย็นนี้เธอจะไปทานข้าวกับเหนือสมุทร ไม่ต้องเป็นห่วงยายนะลูก เดี๋ยวยายทานกับนางเอมข้างบ้านมันก็ได้ ผู้เป็นย่าตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงสดใส เมื่อวางสายจากหลานสาวแล้ว นางก็โทรหาคุณหญิงสิรินยา พูดคุยกันเรื่องหลานสาวหลานชายกันอย่างถูกคอทีเดียว ก่อนถึงเวลาเลิกงาน อุเทนเดินมาหาแสงดาวอีกรอบ วันนี้ไปทานข้าวกับพี่นะ เอ่ยชวน เมื่อเดินมาหยุดยืนอยู่หน้าโต๊ะเธอ แสงมีนัดแล้วค่ะ คงไปกับคุณไม่ได้ สรรพนามที่ใช้เรียกเขาก็เปลี่ยนไปด้วยเช่นกัน เป็นอะไรไปน่ะแสง โกรธอะไรพี่หรือเปล่า อย่าถามอะไรแบบนี้เลยค่ะ คุณอุเทน กลับไปหาคนที่บ้านคุณเถอะ พวกเขารอคุณอยู่ อย่ามาทำแบบนี้ให้ฉันรู้สึกผิดไปมากกว่านี้เลยค่ะ เธอพูดด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าว ไม่มีความนุ่มนวลเหมือนแต่ก่อนเลยแม้แต่น้อย แสงเปลี่ยนไปมากเลยนะ ใช่ค่ะ แสงเปลี่ยนไป เพราะคุณนั่นแหละ สายตาคมของคนตัวเล็ก จ้องเขาเขม็ง อย่างไม่มีความเกรงกลัว ระหว่างที่ทั้งสองจ้องหน้ากันอยู่นั้น รถยนต์ยี่ห้อหรูคันหนึ่งก็แล่นมาจอดตรงหน้าเขากับเธอ ประตูรถด้านคนขับถูกเปิดออก ก่อนที่ร่างสูงของใครบางคนจะก้าวลงมา มีปัญหาอะไรหรือเปล่า แสงดาว นั่นคือคำแรกที่เขาเอ่ย พร้อมกับสายตาคมดุที่หันไปมองผู้ชายที่ยืนอยู่กับแสงดาว และเขาเองก็รู้ดีว่า ผู้ชายคนนั้นเป็นใคร ไม่มีอะไรหรอกค่ะพี่เหนือ เราไปกันเถอะ เธอว่าด้วยสีหน้าที่ปรับใหม่ให้สดใสกว่าเดิม ไม่นะ พี่จะไม่ปล่อยให้แสงไปกับใครหน้าไหนทั้งนั้น ไม่มีทาง พูดพลางเอื้อมมือไปรั้งแขนเธอเอาไว้ ปล่อยแสงนะ คุณอุเทน เธอพยายามสะบัดแขนออกจากมือของเขา ปล่อยมือแสงซะ ถ้าแกไม่อยากเจ็บตัว ไม่เพียงพูดเปล่า แต่สายตาคมดุยังจ้องไปที่อุเทนด้วยแววตาที่น่ากลัวอีกด้วย ไม่ปล่อย แกจะทำไม อุเทนจ้องตากลับ พร้อมคำพูดท้าทาย <laughs> ยังไม่เข็ดใช่ไหม ถ้าแกยังไม่เข็ด ฉันก็จะทำแบบนี้ไง จบคำพูดด้วยการผลักอกอีกคนให้ออกห่าง แสงดาวที่เห็นอีกคนผลักออกไปแล้ว ก็รีบคว้าแขนเหนือสมุทรไปที่รถอย่างรวดเร็ว เพราะเกรงว่าเรื่องจะบานปลายไปมากกว่านี้ มันยังตามแสงอยู่อีกเหรอ เขาเอ่ยถามระหว่างที่นั่งรถมาด้วยกัน ค่ะ เธอตอบกลับมาเพียงแค่นั้น มีอะไรให้พี่ช่วยก็บอกได้นะ พี่อยู่เคียงข้างแสงเสมอ น้ำเสียงของเขาฟังแล้วรู้สึกอบอุ่นหัวใจมาก นี่ถ้าหากว่าเธอกับเขาคบกัน เธอคงไม่รู้สึกอ้างว้างแบบนี้ แต่ที่เขาพูดคงจะเป็นเพราะต้องการปลอบใจเธอเท่านั้น ขอบคุณค่ะ กว่า1 สัปดาห์ที่เหนือสมุทรมารับแสงดาวกลับบ้านทุกวันหลังเลิกงาน ท่าทางของสองหนุ่มสาวก็ดูสนิทกันมากขึ้น ทำให้อุเทนที่จับตามองทั้งสองอยู่เกิดความไม่พอใจ คิดจะตีตัวออกห่างกูอย่างนั้นเหรอ ฝันไปเถอะว่ากูจะปล่อยมึงไปง่ายๆ ตราบใดที่กูยังไม่ได้ยัดเยียดความเป็นผัวให้มึง กูจะไม่มีวันปล่อยมึงไปเด็ดขาด คิดในใจพร้อมกับสายตาอาฆาตอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน พรุ่งนี้ยายกับคุณหญิงจะไปเที่ยวทะเลกันแล้วนะลูก ดูแลตัวเองด้วยนะ ยายไปกี่วันคะ 4 วันจ้ะ จะกลับก็วันหยุดนู่นแหละ นานๆไปทีก็ไปกันหลายวันหน่อย แสงอยู่คนเดียวได้ใช่ไหมลูก ผู้สูงวัยอดเป็นห่วงหลานสาวไม่ได้ สบายมากจ้ะยาย เที่ยวให้สนุกนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงแสง แล้ว คุณย่าไม่สบายอยู่ ท่านจะไปไหวหรอคะ หลานสาวตอบก่อนจะทิ้งท้ายด้วยคำถาม พร้อมกับรอยยิ้มและโผล่เข้าไปกอดด้วยความรัก ด้วยอาการป่วยของท่านนี่แหละ ท่านถึงได้อยากไปเที่ยวไงลูก ท่านคิดว่า อายุของท่านน่ะ มันสั้น ท่านก็เลยอยากไปเที่ยว ให้ตัวเองได้สุขสบายใจบ้าง ค่ะยาย เที่ยวให้สนุกนะคะ ช่วงที่ยายไปเที่ยว พี่จะมาอยู่เป็นเพื่อนนะ เขาเอ่ยขึ้น ระหว่างที่ขับรถมาส่งเธอ ในเย็นวันแรก ที่ย่ากับยายไปเที่ยว แสงอยู่ได้ค่ะ แค่พี่มาส่งนี่ก็เกรงใจจะแย่ ไม่เห็นต้องเกรงใจอะไรเลย แสงก็รู้ว่าคุณย่าคุณยายทำแบบนี้เพราะอะไร อย่าบอกนะว่าแสงดูไม่ออกอ่ะ เขาว่ายิ้มยิ้ม เมื่อนึกถึงผู้สูงวัยทั้งสอง ก็พอจะรู้ละค่ะ แต่ ไม่มีแต่ พี่เป็นผู้ชาย ต้องปกป้องแสงอยู่แล้ว ห้ามปฏิเสธ เอาเป็นว่าวันนี้เราแวะทานข้าวกันที่ห้างดีกว่านะ ค่อยกลับบ้านกัน ชายหนุ่มเอ่ยชวน ตามใจพี่เหนือเถอะค่ะ แสงอะยังไงก็ได้ รอยยิ้มน้อยๆระบายบนใบหน้าของเธอ ซึ่งเขาเองก็เพิ่งจะสังเกตเห็น เพียงแค่นี้เขาก็ดีใจมากแล้ว เพียงไม่นาน สองหนุ่มสาวก็เดินทางมาถึงห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ทั้งสองตรงไปที่ร้านอาหารทันที เพราะเหนือสมุทรไม่ได้ทานมื้อเที่ยง เนื่องจากติดประชุมยาวตั้งแต่ตอนสาย เขาทานแซนด์วิชรองท้องไปชิ้นเดียวเท่านั้นเอง ใจเขาตอนนี้จึงอยู่ที่ร้านอาหารแล้ว นี่พี่เหนือได้ทานข้าวเที่ยงไหมคะ หญิงสาวเอ่ยถาม เมื่อเห็นเขาตักอาหารเข้าปากเคี้ยวตุ้ยตุ้ยแซนด์วิชรองท้องอันเดียวตั้งแต่ตอนสาย ทำงานเพลินน่ะ ก็เลยลืมทานมื้อเที่ยง ตอบพลางตักอาหารเข้าปากไปด้วย ไม่ได้นะคะ พี่เหนือห้ามทำแบบนี้อีกเด็ดขาด เดี๋ยวกระเพาะก็ถามหากันพอดี เธอว่าด้วยน้ำเสียงดุ เป็นห่วงพี่เหรอ ก็แสงดาวหยุดเอาไว้แค่นั้น เมื่อรู้ว่าตนกำลังจะพูดอะไรออกไป ก็แค่ไม่อยากไปเยี่ยมคนป่วยแค่นั้นล่ะค่ะ เอาเป็นว่าต่อไปนี้ พี่เหนือต้องทานอาหารให้เป็นเวลานะคะ รับทราบครับผม จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วครับ เขาทำท่าคล้ายเด็กโดนดุ ทำเอาอีกคนยิ้มออกมาได้ และเป็นรอยยิ้มที่สดใสที่สุดในรอบ2 สัปดาห์เลยก็ว่าได้ หลังจากจัดการกับอาหารตรงหน้าเรียบร้อยแล้ว ก็ชวนเธอออกมาเดินย่อย โดยอ้างว่าอยากได้ชุดลำลองสัก 2-3 ชุด แสง ช่วยเลือกเสื้อให้พี่สัก 2-3 ตัวหน่อยสิ พี่อยากได้เสื้อเอาไว้ใส่เล่นน่ะ ได้สิคะ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วล่ะ ไม่ใช่ของพี่คนเดียวนะ ของแสงด้วย เอาหลายๆชุดเลย เปลืองแย่เลยค่ะ ไม่เอาดีกว่า เธอปฏิเสธ ถ้าแสงปฏิเสธ พี่ก็ไม่เอาเหมือนกัน พูดแบบทำหน้ากวนๆ จริงๆเลยนะ พี่เหนือเนี่ย ตอนเด็กยังไง โตมาก็อย่างนั้น แสงดาวส่ายหน้าน้อยๆ นี่แสงยังจำเรื่องราวตอนเด็กของเราได้อีกเหรอ ก็จำได้เป็นบางเรื่องอะค่ะ ตอบโดยไม่สบตาเขา กลัวว่าอีกคนจะจับได้ว่าเธอพูดไม่จริง เพราะที่จริงแล้ว เธอจำทุกเรื่องราวระหว่างเขากับเธอได้แม่นเลยทีเดียวล่ะ ไม่พูดเรื่องอดีตแล้วดีกว่า ไหนว่าอยากได้เสื้อผ้าไงคะ เราไปหาดูกันดีกว่า พูดจบก็เดินนำหน้าเขาไป ถ้าเหนือสมุทรเดินคู่กับเธอในตอนนี้ เขาคงจะเห็นใบหน้าแดงก่ำเพราะความเขินอายของเธอ ชายหนุ่มได้แต่เดินตามร่างระหงไปด้วยรอยยิ้ม สีนี้พี่ว่าเหมาะกับแสงเลยนะ ลองใส่ให้พี่ดูหน่อยได้ไหมอ่ะ เขาหยิบชุดกระโปรงขึ้นมา พลิกดู เห็นว่าเหมาะสมกับเธอ จึงอยากให้ลองใส่ แต่สายตาคมที่มองมาทำให้เขาต้องเอ่ยซ้ำ ปฏิเสธไม่ได้ค่ะ นิ้วชี้ของเขาส่ายดิกๆอยู่ตรงหน้าเธอ หญิงสาวผ่อนลมหายใจออกมาช้าๆ แล้วยิ้ม ก่อนจะเดินเข้าไปในห้องลองชุด 5 นาทีต่อมา สวยมาก แสงใส่ชุดนี้แล้วสวยที่สุด เอาชุดนี้ล่ะครับ แล้วก็ชุดนั้น ชุดโน้น เขาชี้ไปที่ชุดที่เขาคิดว่าสวยและอยากให้เธอใส่ พอแล้วค่ะพี่เหนือ แค่นี้ก็ใส่ไม่ทันแล้วค่ะ ปรามด้วยน้ำเสียงและสายตา และเขาก็ต้องชะงักมือลงทันที แสงเลือกให้พี่เหนือบ้างดีกว่า เห็นท่าทางหงอยๆเมื่อถูกปรามของเขา เธอจึงรีบเปลี่ยนเรื่องทันที และมันก็ได้ผล เมื่ออีกคนมีสีหน้าสดชื่นขึ้น แสงว่าพี่เหนือใส่แบบนี้แล้วดูดีนะคะ ว่าพร้อมกับหยิบเสื้อที่มาทาบตัวเขา แสงว่าดีพี่ก็ว่าดี งั้นเอาตัวนี้ละครับ ประโยคท้ายก็หันไปบอกพนักงาน ได้ของที่ต้องการแล้ว สองหนุ่มสาวก็เดินต่อไปที่ร้านรองเท้า ได้มาคนละคู่ เหนือสมุทรทำท่าจะแวะร้านเครื่องประดับอีก แสงดาวจึงปรามเอาไว้ เยอะแล้วค่ะ วันนี้พอก่อนนะ แสงอยากกลับบ้านแล้ว กำลังเพลินเลยนะเนี่ย เสียดายจัง ถึงแม้จะยังอยากเดินต่อไปอีกสักหน่อย แต่เมื่อเธอบอกอย่างนั้น เขาก็ยอมทำตามเธอ ในระหว่างที่สองหนุ่มสาวกำลังเดินหาทางออก สายตาของใครคนหนึ่งที่กำลังยืนอยู่บันไดเลื่อน ก็มองมาเห็นเขากับเธอ พิมมี่ แกดูนั่นสิ ใช่แฟนแกหรือเปล่า หรือว่าฉันตาฝาด วิยดาสะกิดเพื่อนรักที่ยืนอยู่ข้างๆ ให้มองตามที่เธอเห็น จริงด้วยแก พี่เหนือสมุทรของฉันจริงๆด้วย ก็ไหนบอกฉันว่าช่วงนี้งานยุ่งไงล่ะ ฉันว่าไม่ใช่งานแล้วแหละที่ยุ่ง ไปแก ฉันจะไปจัดการกับผู้หญิงหน้าด้านคนนั้น พูดจบก็ปรีไปที่สองหนุ่มสาวที่เธอเห็น เมื่อลงจากบันไดเลื่อน ว้าย แสงดาวอุทานออกมาด้วยความตกใจ เมื่อโดนกระชากแขนจนเซถลาเกือบล้ม อีนางหน้าด้าน ควงผู้ชายคนอื่นอย่างหน้าไม่อาย พิมมี่เปิดฉากด่าทันที หยุดเดี๋ยวนี้นะพิมมี่ เธอไม่มีสิทธิ์มาทำอะไรแบบนี้ เสียงเข้มของเหนือสมุทรดังขึ้น นี่พี่เหนือปกป้องมันอย่างนั้นหรอคะ ที่พี่บอกพิมมี่ว่างานยุ่ง คงจะเป็นเพราะมันใช่ไหมคะ พี่ไม่ได้ยุ่งงานจริงๆอย่างที่บอกอะ พิมมี่ไม่ยอมหยุด พี่บอกแล้วไงว่าให้หยุด พิมไม่หยุด พิมจะทำให้อีนางหน้าด้านคนนี้มันอับอาย เสียงแหลมเล็กของพิมมี่เรียกความสนใจกับผู้คนที่เดินไปมาได้เป็นอย่างดี ด้วยความอาย แสงดาวจึงเดินออกมาจากตรงนั้น หญิงสาวตรงไปที่หน้าห้าง เรียกแท็กซี่กลับบ้านทันที ความรู้สึกวันที่เหนือสมุทรพาเธอไปดูครอบครัวอุเทนยังไม่จางหาย ความรู้สึกนั้นมันก็วนมาอีกครั้ง เธอรู้สึกจุกและเจ็บจนบรรยายไม่ออก การที่ถูกผู้หญิงด้วยกันตราหน้าว่าแย่งผู้ชายของเขา มันใช่เรื่องดีซะที่ไหนกัน สำหรับเธอแล้ว ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าอายมากทีเดียว น้ำตาหยดลงบนแขนโดยไม่รู้ตัว กลับมาถึงบ้าน แสงดาวก็ทิ้งตัวลงบนที่นอน เธอปล่อยน้ำตาให้ไหล โดยไม่ห้ามมันแม้แต่น้อย ปล่อยให้มันไหลสมกับความเสียใจที่เธอมี ชีวิตนี้ เธอจะมีความรักกับใครไม่ได้เลยอย่างนั้นหรือ ทำไมคนที่เธอมีใจให้จะต้องเป็นคนที่มีเจ้าของด้วย เธอไม่เข้าใจเลยจริงๆ เสียงโทรศัพท์ดังต่อเนื่องไม่ขาดสาย แต่เธอไม่แม้แต่จะเอื้อมหยิบมันมาดู เพราะรู้ดีว่าสายเรียกเข้านั้นต้องเป็นสายของเหนือสมุทรแน่นอน รับสายสิแสง พี่ขอโทษ พี่ไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้เลย เขาพึมพำกับตัวเองเบาๆ ระหว่างรอเธอรับสาย แต่ไม่ว่าจะกี่ครั้งเธอก็ไม่ยอมกดรับสักที โกรธพี่มากใช่ไหมแสง เขาค่อยๆลดกระจก มองเข้าไปในบ้านที่มืดสนิทราวกับไม่มีคนอยู่ หลังจากเคลียร์กับพิมมี่แล้ว เหนือสมุทรก็ขับรถตามแสงดาวมาที่บ้าน เขาโทรหาเธอหลายรอบมาก แต่เธอไม่รับสาย คิดว่าหากลงไปเรียกให้เธอมาเปิดประตูให้ ก็คงไม่ยอมอยู่ดี ชายหนุ่มไม่รู้จะทำอย่างไร เขายังนั่งคิดอะไรต่างๆนานาอยู่ในรถ ปรับเบาะ เอนนอนอยู่หน้าบ้านเธอ จนกระทั่งเผลอหลับไปตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ รู้สึกตัวอีกทีก็ปาเข้าไปตี 3กว่าแล้ว เขามองเข้าไปในบ้านอีกครั้ง ด้านในยังคงมืดอยู่เช่นเดิม เขาจึงเคลื่อนรถออกไปจากตรงนั้นกลับคอนโด ความสับสนวุ่นวายในหัวใจของเขาไม่จางหาย ยังคงคิดถึงแต่ใบหน้าหวาน ที่ป่านนี้คลอเครือไปด้วยน้ำตา เหนือสมุทรไม่รู้ตัวเลยว่า ความรู้สึกแบบนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ ทั้งที่ก่อนหน้า ผู้ที่เป็นญาติจะจับคู่เขากับแสงดาว เขายังรู้สึกต่อต้านเธออยู่แท้ๆ แต่นี่เวลาผ่านไปเพียงแค่เดือนเดียว กลับทำให้ความรู้สึกของเขาเปลี่ยนไปมากขนาดนี้เลยหรือ เหนือสมุทรได้แต่คิดว่า เขาจะง้อเธออย่างไรดี ให้เธอหายโกรธเขา เพราะรู้ดีว่า ความรู้สึกแบบนี้ที่เธอได้รับจากอุเทน มันคงไม่จางหายไปจากใจเธอแน่ แล้วยังจะมาเจอจากเขาอีก ไม่อยากจะคิดเลยว่า สภาพจิตใจของเธอตอนนี้จะยับเยินแค่ไหน เหนือสมุทรคิดจนหัวแทบแตก แต่ก็คิดไม่ออกสักที ทางด้านของผู้สูงวัยก็เที่ยวกันอย่างมีความสุข และแอบหวังว่าแผนการที่วางเอาไว้จะต้องสำเร็จ แม่พิกุลว่ากลับจากเที่ยวคราวนี้ หลานๆจะทำให้เราสมหวังหรือเปล่า คุณหญิงเอ่ยถามด้วยรอยยิ้ม ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะคะ อีฉันก็แอบลุ้นเหมือนกัน แต่ถึงอย่างไร คุณหญิงก็อย่าเพิ่งละจากอาการป่วยที่เป็นอยู่นะคะ อย่าลืมว่าท่านเป็นคุณย่าที่มีอาการป่วยเป็นโรคร้ายแรง นางพิกุลเตือนสติคนวัยเดียวกัน นั่นสินะ บางทีฉันก็ดีใจจนลืมตัวว่าตัวเองแกล้งป่วย เพื่อเรียกร้องหลานสะใภ้จากหลานชาย นี่ถ้าเด็กๆเขาจับได้ จะว่ายังไงกันบ้างก็ไม่รู้ ถึงแม้จะกลัวว่าหลานจะจับได้ แต่สองย่ายายก็ยังคุยกันด้วยความสุขที่ฉายชัดออกมาทางใบหน้า เอาเถอะค่ะ ถึงเวลานั้นถ้าหลานๆเขาจับได้จริงๆ เราก็ค่อยหาทางออกกันอีกที แต่อีฉันว่าถึงตอนนั้นเขาสองคนคงตกลงปรงใจกันไปแล้วล่ะค่ะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้ว ยิ่งพูดสองผู้สูงวัยก็ยิ่งมีแต่ความสุข ใบหน้าหลานสาวหลานชายผุดขึ้นมาในความคิด ฉันเองก็หวังเอาไว้แบบนั้น อีกหน่อยถ้าเขาตกลงกันได้ ตาสินทุกับวารินก็คงจะย้ายไปประจำสาขาต่างจังหวัด ส่วนทางนี้ก็ให้สองสามีภรรยา ข้าวใหม่ปลามันก็ดูแลกิจการกันไป พูดจบก็หัวเราะคิกคัก ราวกับสาวๆวัยกระเตาะ2 วันนับจากวันที่เกิดเรื่อง แสงดาวพยายามหลบหน้าเหนือสมุทร เธอรู้ว่าเขามารอรับเธอทุกวันเหมือนก่อนหน้านี้ ก่อนที่จะเกิดเรื่อง เมื่อวานเธอออกจากออฟฟิศเร็ว วันนี้เธออยู่ที่ทำงานต่อจนมืด กระทั่งเขากลับไปแล้ว เธอจึงกลับบ้าน แต่การอยู่ทำงานต่อของเธอ กลับไม่พ้นสายตาของใครบางคน ที่จับตามองเธอมาหลายวันแล้ว วันนี้อยู่ค่ำจังเลยนะครับ คุณแสงดาว รปภ.ที่ประตูด้านล่างเอ่ยถามอย่างเป็นกันเอง วันนี้งานเยอะค่ะ ก็เลยกลับค่ำหน่อย งั้นแสงขอตัวก่อนนะคะ ว่าจบก็เดินออกไปเรียกรถแท็กซี่กลับบ้าน คล้อยหลังแสงดาวไม่นาน อุเทนก็เดินออกมาจากห้องน้ำ เมื่อกี้ได้ยินเสียงน้าคุยกับใครหรอครับ เอ่ยถามรปภ.ทั้งที่รู้ดีว่าเขาคุยกับใคร เพราะที่เขาขอเข้าห้องน้ำที่ชั้นล่าง ก็เพราะต้องการหลบหลีก ไม่ให้แสงดาวที่เดินลงมาจากชั้นบนเห็นตนนั่นเอง อ๋อ คุณแสงดาวน่ะ อยู่ทำงานจนมืดค่ำเพิ่งจะกลับ งั้นผมคงต้องขอตัวกลับบ้างแล้วล่ะครับ เสร็จธุระแล้วเหมือนกัน ตามสบายครับ พรุ่งนี้พบกันใหม่ รปภ.วัยกลางคนเอ่ยอย่างอารมณ์ดี ก่อนจะหันไปสนใจงานของตนเองต่อ แสงดาวกลับมาถึงบ้าน เป็นเวลาเกือบ3 ทุ่มแล้ว เนื่องจากเธอออกจากที่ทำงานช้า ประกอบกับการจราจรที่ติดขัดกว่าทุกวันนั่นเอง ท้องฟ้ามืดครึ้ม ฝนก็ทำท่าว่าจะตก ทำให้ในซอยค่อนข้างเงียบกว่าทุกวัน เพราะผู้คนรีบเข้าบ้าน เกรงว่าฝนจะตกนั่นเอง เมื่อปิดประตูรั้วเสร็จ เธอก็เดินขึ้นบ้านไปทันที อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า มาทิ้งตัวลงนอนบนเตียงนุ่ม ไม่กี่นาทีต่อมา ฝนก็เริ่มตกลงมา และเพิ่มความแรงขึ้นเรื่อยๆ เธอจึงได้แต่นอนฟังเสียงฝนที่กระหน่ำลงมา พร้อมกับอาการเคลิ้มเหมือนจะหลับ เพราะความล้าสะสม เธอนอนไม่หลับติดต่อกันมา 2-3 คืนแล้ว ระหว่างนั้นก็ได้ยินเสียงกุกกักดังอยู่ที่ชั้นล่าง ไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงอะไร ประตูหน้าต่างเธอก็ปิดล็อกเรียบร้อยแล้วนี่นา ได้แต่คิดกับตัวเองในใจ ก่อนจะตัดสินใจลุกมาดูเพื่อความแน่ใจ ไฟฉายที่โทรศัพท์ถูกเปิดส่องทางลงมาชั้นล่าง เพราะตอนนี้ไฟฟ้าดับ หญิงสาวตรงไปที่ประตูด้านหน้าที่เปิดอ้าอยู่ เอ๊ะ ก่อนขึ้นข้างบนเราก็ปิดเรียบร้อยแล้วนี่นา แล้วนี่มันเปิดได้ยังไงกันน่ะ มือบางเอื้อมไปปิดประตู กำลังจะล็อกกลอน พลันนั้นก็มีมือของบุคคลลึกลับ มาปิดที่ปากของเธอ ตอนที่3จบลงไปแล้วนะคะท่านผู้ฟังขา เป็นมือของใครกันนะ แสดงว่าต้องมีคนบุกมาที่บ้านของแสงดาวแน่ๆเลย คนคนนั้นจะเป็นใคร เราต้องมาติดตามกันต่อในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ